จึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปการตลาดสินค้า
กิจกรรมหลักส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตรสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับกับผมนายลินวัฒน์วันบรรยากาศแห่งความสุขณอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ และในโอกาสนี้ครับ
ยงแคนลอยข้ามฟ้า เสียงพินดิดติดต้ม มา
ท่านวิรัต สุวรรณบุตรผู้อำนวยการการยาง
สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมในการปลูกทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์โดยสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ 86 ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูก 5,990 ไร่
กล การยกระดับทุเรียนบุรีรัมย์ให้มีมาตรฐานและอัตลักษณ์ที่เด่นชัด เป็นการตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติเกษตร ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอโนนสุวรรณและอำเภอใกล้เคียง แต่เป็นทุเรียนที่เกิดจากบริบททางธรรมชาติที่โดดเด่นของพื้นที่ปลูก ตั้งอยู่
GAP ค่ะ ท่านที่สองค่ะ คุณเสนีลาขุมเหล็กค่ะเรียนเชิญค่ะ ท่านที่สามนะคะ ถัดไปนะคะ ภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าเรื่องของการใช้ประโยชน์แพลตฟอร์มนวัตกรรมภูมิ
ท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์การผลิตการบริโภคและการ
ทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์เป็นที่เชื่อถือในระดับสากล 2. การตลาดและการสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม
ในประเด็นของการสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าทุเรียน ที่เรียกว่าทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์ซึ่งกำลังก้าวสู่สินค้า GI อย่างเป็นทางการนะครับ
ทุเรียน
ทุกท่านบนเวทีเลยครับท่านอาจารย์ครับ
เป็นตัวอย่างนะคะเป็นทุเรียนคัดนะคะ
ครับท่านนายอำเภอฮะ
ค่ะ กรอบนอก หอมละมุน
หอมละมุน เนื้อเนียนนุ่มดุจคัสตาร์ดครับ
ข้างนอกก็ยัง โชว์เลยครับโชว์เลยครับโชว์ครับ ว่าจะเข้าสวนไหน
ขอกดไลค์หน่อยครับ
สวนทางฝั่ง วัดพึ่งนะครับหรือว่า กล้วยฉาบ กล้วยฉาบนะครับก็ลองเดินดูนอกจากนั้นยังมี ครับลำไยเงาะซึ่งเงาะเนี่ย
การจังหวัดบุรีรัมย์และท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
1 2 3
รวมถึง
โนนสุวรรณครับ โอ้โหลูกใหญ่ทีเดียวนะฮะ
3ครับ 1 2 3
ส่วนที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ร่วมกันจัดงานในวันนี้นะคะได้อย่างสวยงามให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะในส่วนของทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์ค่ะแล้วก็จุดที่เมืองด้านหน้าด้วยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการจัดงาน
ยินดีครับ ยินดีครับ หลายที่ฮะยินดีครับแล้วพยายามงานอะไรอีกหลายอย่างได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ใช่ไหมแมวสตรอเบอรี่ใหญ่
มากเลยครับมันหอม
อร่อย
เพื่อเดินหน้าสู่การขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา อาจจะเป็นเมืองที่โดดเด่นทางด้านยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ยังมีทุเรียนนะครับทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์นะครับซึ่งขึ้นชื่อทางด้าน กรอบนอก นุ่มในแล้วก็เป็นทุเรียนที่ธรรมชาติได้สร้างให้คือเกิดจาก สารน้ำแร่ธรรมชาติดินภูเขาไฟนะครับ ก็จะทำให้ราคาของ ทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์เนี่ยราคาสูงกว่าปกติแต่ก็เป็นทุเรียนที่ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็อย่างที่เรามาชมสวนของคุณมนเทียนวันนี้นะครับก็เนื้อที่ประมาณ5ไร่นะครับ ผลิตได้ก็ ประมาณ 2,000 กว่าลูก นะฮะปีนี้นะฮะ 2,000 กว่าลูกเนี่ยฮะขายได้ก็ประมาณ 4-5 แสนต้นทุนก็ประมาณ แสนสองแสนก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนแล้วก็นอกจาก เป็นทุเรียนที่ มีเอกลักษณ์แล้วก็ยังเป็น สนับสนุนการท่องเที่ยว ของบุรีรัมย์ด้วยก็ขอเชิญชวนให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะฮะ มาชิมรสชาติของทุเรียนบุรีรัมย์ทุเรียนที่เป็นน้ำแร่แล้วก็มี ทางท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์บอกว่า มีสารแมกนีเซียมมีสารอะไรที่เป็นประโยชน์ ต่อ ผู้บริโภคนะครับครับ ก็ขอเชิญชวนมา ชิมมาทานกันครับอร่อยครับขอบคุณครับ
แล้วในส่วนของทางจังหวัดเองจะมีการส่งเสริมต่อยอดยังไงเพื่อให้เป็นของฝากอะไรอย่างนี้เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะ
ครับ จังหวัดก็จะมีท่านพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะครับได้มีการ เปิด เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เทศกาลขายทุเรียนน้ำแร่ให้กับ ชาวสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็เปิด ช่องทางการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นที่ศาลากลางไม่ว่าจะเป็นเอกชนแล้วก็ ตรงไหนที่สามารถ เป็นที่พบปะให้กับชุมชนก็สามารถ เอาทุเรียนน้ำแร่ของบุรีรัมย์ไปขายได้ครับ
ที่รับซื้อราคาถูก ถูกกว่าปกติเนี่ยแนวทางการแก้ไข
แนวทางแก้ไขก็ส่วนราชการเราก็จะเป็น ร่วมกับภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆ ให้ชาวสวนเนี่ยขายโดยตรงได้ครับเพราะดูณปัจจุบันเนี่ย demand ของเราเนี่ยเยอะและ supply ของเราเนี่ย5ไร่เนี่ยมีผลิตได้แค่ 2,000 กว่าลูกเพราะฉะนั้นถ้า ภาครัฐ แล้วก็พวกเราช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันช่วยชาวสวนไม่ต้องผ่านคนกลางเราก็จะทำให้ชาวสวนเนี่ยได้ผลผลิตได้กำไรอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับซึ่งครับเม็ดเงินก็จะเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างดีครับ
โอเคค่ะ